แรงดันน้ำใช้ได้ทีเดียวครับ เดี๋ยวลองปิดกันนะครับ ปั๊มก็ปิดอัตโนมัติใช้กับสปริงเกอร์ได้สบายๆครับแรงดันขนาดนี้ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทดสอบปั๊มน้ำของ MTEC ENERGY รุ่น PS Series นะครับผมเป็นโมเดล PS 350-24 เป็นปั๊มอัตโนมัติระบบ DC สามารถใช้ได้ทั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่นะครับสเปคโดยทั่วไปของปั๊มนะครับท่อขนาด 1 นิ้ว มอเตอร์ brushless กำลัง 350 วัตต์ ใช้ไฟได้ตั้งแต่ 20-40 โวลต์หรือสูงสุดอยู่ที่ 55 โวลต์ ดูดน้ำลึกได้ 5 เมตร ส่งสูง 25 เมตร อัตราการสูบน้ำ 1,500 ลิตรต่อชั่วโมง ท่อทางด้านน้ำเข้ามี check valve นะครับป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ บอดี้เป็นอลูมิเนียมเคลือบด้วยสี Epoxy จะไม่เกิดสนิมนะครับ มาตรฐาน IP44 ป้องกันเรื่องความชื้นและก็น้ำสะสมในมอเตอร์ ในการทดสอบคลิปนี้นะครับผมจะทดสอบทั้ง 2 แบบทั้งแบตเตอรี่แล้วก็โซลาร์เซลล์เลยนะครับ ซึ่งแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมจะทดสอบในคลิปนี้ก็คือ 330 วัตต์ 2 แผงครับผม เราจะมาดูกันว่าการทำงานของปั๊มแรงดันของปั๊มเป็นยังไง รวมทั้งการทำงานระบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ในส่วนของตัวปั๊มนะครับผมด้านนี้จะเป็นน้ำเข้านะครับ ด้านนี้จะเป็นน้ำออก ด้านบนนี้จะเป็นจุดเติมน้ำนะครับ ต่อไปแล้วก็จะต่อข้อต่อเกลียวเข้าไปนะครับผม ในส่วนของฝั่งดูดตรงนี้จะมี check valve อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝั่งดูดทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงฟุตวาล์วเนี่ยต้องซีลให้ดีนะครับ อย่าให้มีอากาศรั่วเข้าไปในระบบนะครับ เพราะว่าจะทำให้การสูบน้ำหรือว่าแรงอัดของน้ำไม่ดีนะครับผม ตอนนี้เราก็ต่อข้อต่อทั้ง2ฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งดูดแล้วก็ฝั่งส่งน้ำเรียบร้อยนะครับผม ในฝั่งสูบน้ำนะครับ เราก็จะใช้เป็นฟุตวาล์วแบบนี้นะครับ ต่อลงไปแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับ ในส่วนของฝั่งน้ำออกเราก็จะต่อก๊อกน้ำออกมานะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ต่อท่อฝั่งสูบน้ำแล้วก็ต่อสายไฟเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับ 12 โวลต์อนุกรมนะครับผมต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์นี้ก็จะต่อเข้ากับสายไฟของปั๊มน้ำบวกลบให้ตรงนะครับผม ตอนนี้เซตสำหรับแบตเตอรี่ก็พร้อมใช้งานเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูครับ ในการใช้งานครั้งแรกของปั๊มลักษณะนี้เราจะต้องเติมน้ำเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ จะเติมได้ 3 จุดเลยนะครับ ก็คือจุกตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ท่อฝั่งน้ำออกนะครับ โอเค เรามาลองเปิดเครื่องกันครับ น้ำที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมระยะดูดอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับความสูงก็ประมาณนี้นะครับผม ปิดก๊อกนะครับผม ปั๊มหยุดอัตโนมัตินะครับผมเราลองเปิดอีกทีครับ ถือว่าการเปิดใช้งานเนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับตอนที่เราเปิดวาล์วก็ตัวปั๊มก็ทำงานเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมจะทำการ test นะครับก็เป็นแผง 24 โวลต์ 330 วัตต์ 2 แผงนะครับผมวิธีการต่อใช้งานแล้วก็จะขนาน 2 แผงเข้ามารวมกันนะครับแล้วก็นำไปต่อกับเบรกเกอร์นะครับผมเราจะต่อ 2 แผงเข้าด้วยกันด้วยสายพ่วงแบบนี้นะครับ เราก็จะได้บวกลบ 2 แผงเชื่อมกันแบบนี้ครับ ตอนนี้เราก็ต่อสายแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับปั๊มเรียบร้อยนะครับผมรอแดดแรงเดี๋ยวเรามา test กันครับครับผมตอนนี้แดดก็มาแล้วครับเรามาทดสอบกันครับผม ว้าว แรงดันน้ำใช้ได้ทีเดียวครับ พุ่งเลยนะครับผม สุดยอดเลย ลองปิดกันนะครับ ปั๊มก็ปิดอัตโนมัติอีกทีครับ น้ำแรงมากๆเลยครับผม โอ้ถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองต่อท่อไปอีก3เส้นก็ประมาณ12เมตรนะครับไปดูกันว่าระยะ12เมตรขึ้นเนินประมาณความชัน1.50 เมตรเนี่ยจะเป็นยังไงครับผม ครับตอนนี้ผมก็ต่อท่อ3เส้นความยาว12เมตรนะครับแล้วก็ความชันขึ้นประมาณ 1.5 เมตรครับมาทดสอบกันนะครับว่าแรงดันจะเป็นยังไงครับผม นี่ครับแรงดันน้ำนะครับในระยะ12เมตร แล้วก็ชันขึ้นประมาณ 1.50 เมตรนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองยกขึ้น ระยะนี้ก็ประมาณ2เมตรกว่าแล้วครับ แรงดันน้ำถือว่าไม่ตกนะครับเนี่ยผมลองฉีดดู โอ้แสดงว่าใช้กับสปริงเกอร์ได้สบายๆครับแรงดันขนาดนี้ ครับผมสำหรับการทดสอบในคลิปนี้นะครับ เราก็ได้เห็นการทำงานของปั๊ม PS 350-24 กันไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่กำลังมองหาปั๊มน้ำอัตโนมัติหรือว่าปั๊มระบบโซลาร์เซลล์มาใช้งานนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ